Best steak in Dubai.
ของเด็กเป็นเนื้อนะคะ
อร่อย เอาพี่ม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 า
หอมมาก เบอร์เกอร์ เนื้ออูฐ
แค่เนื้อค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้พราวด้วยนะคะ ไป อาหารกลางวันนะคะ ของวันที่3 อาหารไทย 1 2นี่กินได้ปะเนี่ย อาหารไทยเนาะที่คุ้นเคยค่ะทุกคน ส้มตำเนาะรสชาติจะเหมือนไทยหรือเปล่ามาดูกัน กินอะไรเข้าไปคะ
ว่า ปอเปี๊ยะครับ
อร่อยไหม
เป็นมื้อที่น่าจะอร่อยที่สุดตั้งแต่เดินทางมาละวันนี้
อร่อยเหรอ เหมือนของไทยเลยไหมอะ
ไม่ต้องเหมือนก็ดีกว่าทุกมื้อที่เรากินมา
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวเราต้องชิม ร้านเบญจรงค์นะคะ เป็นร้านอาหารไทย มาดูไบก็ต้องกินอาหารไทย ไปที่ไหนก็ต้องกินอาหารไทย งงไหม ไม่ต้องงง เพราะอาหารไทยอร่อยที่สุดที่เคยกินมา
ว่าแสดงออกชัดเจน
อร่อยจริงด้วย ดีนะ ไม่คิดว่าต้องมารีวิวอาหารไทยที่ดูไบเลย แต่ว่ารอดที่สุด อาหารวันนี้ชนะค่ะ
ชนะเลิศถ้ากินปอเปี๊ยะอย่างเดียวก็ชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้วเนี่ย
มันมีหลายอย่างเลยมีทั้ง ไก่แกงเขียวหวานมีไก่ย่างมี
รู้สึกว่ามีรสชาติอ่ะ
ปลาราดพริก มีไข่เจียวไข่เจียวที่เด็ดที่สุด
ใช่ ต่อมา เราจะมาชิม โอ้โห ไม่มีพริกเลยอ่ะ
ส้มตำแบบเด็กๆส้มตำเด็ก
ส้มตำไร้พริก เราชอบกินเผ็ดไง แล้วแบบพอกินส้มตำไม่เผ็ดมันเหมือนแบบกินทำไม นี่ ชิมก่อนนะคะ ไม่แย่นะ เปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวมากไหม
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวเลย เปรี้ยวเลย
เปรี้ยว
อ่า
แต่ก็ส้มตำอ่ะเนาะ
อ่า
ต้องเปรี้ยวๆนิดนึง ก็ให้7 7นี่ถือว่าเยอะแล้วนะ อ่ะพี่มา
หมูสะเต๊ะไก่สะเต๊ะ
ที่นี่ไม่มีหมูนะคะ ต้องทานเป็นไก่
ไก่สะเต๊ะ
ไก่สะเต๊ะไม่ผิดอะไร แต่ผิดที่ไม่ร้อนค่ะ
ต้มยำกุ้งนะครับ โอเค
เพราะเราไม่เปลี่ยน
ดีกว่าทุกซุปที่กินมารอบ3 วัน
หน้าตาพี่ดูไม่อร่อยอ่ะ
อร่อย แล้วทำได้ไงอร่อยมากเลยค่ะอย่างเงี้ยเหรอรู้ไง
หน้าตาพี่แบบดูแบบอร่อยแบบอร่อย แบบอร่อยอย่างเงี้ย
อร่อย
อย่างเงี้ย
อร่อยอร่อยอร่อยคืออาหารไทยมันก็กินง่ายอยู่แล้ว
อืม
เพราะเรากินอาหารอาหรับมาแล้วเรากินอาหาร chef's table มาแล้ว มันก็ยังไม่ค่อยถูกปากสักเท่าไหร่นะครับอาหารไทยนี่แหละครับถึงแม้ว่ามันจะไม่อร่อยเหมือนที่บ้านเราแต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ดีที่สุดแหละในบรรดาทุกๆอาหารที่เรากินมา
อืมโอเคเดี๋ยวเด็กชิมสิ โอ้โหโคตรแซ่บ โอ้โห made my day มาก ต้มยำกุ้ง is the best ที่เคยกินมา แบบในอาหารในดูไบทั้งหมู่มวลอันนี้ให้ที่หนึ่งต้องสั่ง
มาดูไบต้องกินต้มยำกุ้ง
<laughs>
โอเค
สั่งไหม อร่อยมาก
ใครจะมาดูไบต้องสั่งต้มยำกุ้งนะครับ
มันเผ็ดแบบ ทำอร่อยกว่าที่ไทยอีกนะ เจริญอาหารมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวไปกินก่อน อาชิมให้ดูอีกทีนึง กุ้ง อร่อย
ยัง
อ่ะ
คือกูต้องมานั่งเล่นกับเขาแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> เขาหาคนเล่นเป็นเพื่อนเขาละ
อืม
เออ
อร่อยมาก กุ้งก็อร่อยนะคะ ยำเม
นะครับเดี๋ยวลองดูว่า แกงเขียวหวานไก่
ไก่
นะครับเป็นยังไงนะครับแกงเขียวหวานไก่ นะครับผม แล้วก็เอาพร้อมกันไปเลย นะฮะปลาราดพริก ปลาราดพริก นะครับจานผมก็จะประมาณนี้มั่วๆซั่วๆอย่างเงี้ย
ไม่แน่เลย
ข้นไหมหรอ
มันข้นไป
ข้นไปใส่พวกกะทิเลยป่ะ
ร้านนี้นะคะเป็นร้านเนื้อที่สุดยอดที่สุดในดูไบนะคะเขาบอกว่าเป็นร้านเนื้อที่อร่อยที่สุดใช่ปะ
The best steak in Dubai.
The best steak ชื่อว่าร้าน
Meat and Co.
Meat and Co นะคะ ถ้าสมมุติคนชอบทานเนื้อให้ทานนะคะ ถ้าคนชอบทานเนื้อไม่ได้ แนะนำให้สั่งเป็นแซลมอน แซลมอน
บะแมน บะแมน
แล้วมอนจะโกรธไหม
โอ้โห
อ๋อเขาแซว
ใช่
เขาแซวเขา
ใช่
ก็เลยเขาจะโกรธเรา
ใช่ครับผม
อันนี้มาทางนี้แล้วเหรอ
เป็นมุกแบบว่าหัวหาเมียคอนมาก
ฮะ
ได้ไหม ได้ไหมมุกนี้พอ
ได้
ได้เออได้ คุณโบ๊ทจะเล่นมุกอะไรคะ เอาใหม่ค่ะ อันนี้สลัด กรีกเหรอคะเนี่ย
พี่นึกว่ายำหมูยอ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ หมูยอแล้วเขาจะเหลิงไหมอ่ะ
ต่อได้
ฮะ
ต่อได้หมูยอเขาจะเหลิงไหม
เอ๊ะ ใช่
เขาไม่น่าเหลิงหรอก
เพราะอะไรล่ะเพราะอะไรล่ะ
เขารักเธออยู่แล้วล่ะ
กิมิโนโตะ
คาลามารี
คาลามารีปลาหมึกทอดนะคะ
อร่อย
ถือว่าใช้ได้
อันนี้คือแบบกินแล้วแบบเรื่อยๆเลยอ่ะกินแล้วหยุดไม่ได้ นะ
โอเค
นะ
ตบมือทำไมแค่ถ่ายวิดีโอตบมือเพื่อ
สิ่งนี้คือชีสที่มาจาก
นะเหตุผล
กรีกสลัดนะคะ
ผู้ที่หาเงินและไม่ใช้เงิน
และผัก
และเมียของเขา ผู้ที่ไม่ได้
main course มาแล้วครับผม
นี่คือ main course ของผมนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เป็นแซลมอน
แซลมอนแบบ grill
grill แซลมอน pairing กับอะไร
นะครับ pairing กับอะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง
pairing กับอันนี้แชมเปญ
อะไร
มาแล้วนะคะเนื้อ
แชมเปญเนี่ยโชว์สิ
เฮ้ยแชมเปญ white wine
white wine นี่ pairing กับ white wine นะคะ หน้าตาดูดี ของเด็กเป็นเนื้อนะคะ เนื้ออะไรอ่ะ
เลิศเดี๋ยวเรามาลอง
เนื้ออะไร
Australian beef
Australian beef นะคะ medium โหนานๆได้กินเนื้อทีนะ
มา
ของพาว pairing กับไวน์แดงค่ะ
ได้ค่ะแม่
ทานกับเฟรนช์ฟราย
แล้วก็ mashed potato
แล้วก็ mashed potato
ละแล้วตอนนี้คือ การกินเนื้อ ชิ้นที่2ในรอบ2วัน ของเธอ
ในรอบ 2 ปีเพิ่งได้กินเนี่ยเนื้อ เดี๋ยวจะลองหั่นให้ดูก่อนนะคะ
ว่าแบบสุกขนาดไหน
หั่นครึ่งเลยไหม
เขาบอกนี่มีเดียมนะ
ครึ่งก่อน medium ค่ะ
โอเค
นี่ดูดีไหมฉ่ำๆ จุยซี่ไหมคะ เดี๋ยวจะลองชิมให้นะว่าผ่านไหม อันนี้นะคะเนื้อ
Fries mashed potato
อร่อยจริงด้วย
อร่อยไหมอร่อยจริงๆเหรอ
อร่อย
มีความจุยซี่แล้วก็แบบนิ่มมาก
เหรอ ไม่เหนียว
ไม่เหนียวเลย The best โอ้โห เพิ่งได้กินอาหารแบบ ให้รู้สึกว้าวนะคะ
อันนี้ว้าวสุดกว่าอาหารไทยไหม
อาหารไทยก็โอเค แต่อันนี้แบบ เพราะว่าไม่ได้กินเนื้อมานานมากอะ ปกติถ้าแบบเนื้อไม่กลิ่นพอจะทานไม่ได้เลยแต่อันเนี้ยไม่มีกลิ่นแล้วมันนิ่ม มีมันแทรกนิดๆอะไรเงี้ย ซึ่งมันปังมาก อร่อยมาก mashed potato ดีมาก
เนื้ออร่อยอ่ะ
เฮ้ย ฟินมากครับผม เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหมือนกันเหรอ ผ่านไหม
กรอบแบบกรอบๆกำลังดีกรอบนอกนุ่มใน
Highly recommend ไหมใครมาดูไบให้มาร้านนี้
ร้านนี้ต้องมาร้านนี้ต้องมา
ผ่านนะ ทุกคนดู happy
หลังจากที่ประสบกับ 3-4 มื้อที่ผ่านมาไม่โอเควันนี้โอเคแล้ว
ตอนนี้นะคะเราข้ามมาเมืองอาบูดาบี
เอา
อยู่ที่ร้านชื่อว่าฮักคาซานค่ะเป็นมิชลิน1ดาวด้วย
ข้าวใคร ทุกคนมีข้าวอ่ะ
เป็นอาหารจีนนะคะทุกคน
เบ๊รับนะ เอาชิมเอาชิมเอาชิม
ผักชอย เมื่อกี้ชิมไปแล้ว อันนี้สิ่งนี้อร่อยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นายท่าน
นายท่าน เป็ดปักกิ่ง
happy ไหมครับคุณเล็ก
ตอนนี้เราอยู่ร้านอาหารชื่อว่า
ถาม
เป็ดปักกิ่ง
happy ไหมครับ
อร่อยมาก
ฮะ
หนังเป็ดก็คือกรอบ
นี่มิชลิน
แล้วก็แบบ หวาน หวานกำลังดีละมุน
ก็ขอนี่ผมเพิ่มไปเด็ก
อร่อยเลยอ่ะ
เรียกว่าอะไรอ่ะ หอมอ่ะ
พี่มาชิมเป็ดสิ อร่อยมาก
เป็ดเนี่ย ชนเป็ดกัน ชนเป็ด
อร่อยไหม
นี่อร่อยสุดอีกแล้ว
เมื่อวานที่กินเนื้อบอกว่าอร่อย
อืม
วันนี้
อร่อยอาหารจีนชอบอยู่แล้ว
อร่อยมาก ทุกคนอันนี้ไม่ใช่ข้าวหยกนะ เพราะว่าที่นี่เป็นมุสลิมเนาะเขาไม่มีหมูสามชั้น แต่ว่าเขาทำเหมือนมาก เหมือนหมูสามชั้น มันคือเต้าหู้ พ่อบอก เมื่อกี้กินไปแล้วเหมือนหมูอะ อุปโลกตัวเองว่าเป็นหมู อร่อย นิ่มๆเลยอะ อันนี้กุ้งอะไรอะคะ
อันไหนครับ
นี่
กุ้งเคอรี่เป็น signature ของที่ร้านครับ
กุ้งเคอรี่
ใช่ครับ ไหน นี่ครับ
เป็น signature เหรอคะ
ครับเป็ดปักกิ่งเป็น signature ของ
เป็ดปักกิ่งอร่อยแบบอร่อยเลยอ่ะ นี่นะคะ มีผงเคอรี่นิดหน่อย ยั่วๆ
มันคืออะไรวะจิ้มได้ไหมเนี่ย
อร่อยมาก
มาพ่อ
กุ้งกะหรี่หอมมาก มันแบบละมุนอ่ะ
ทีหลังพี่ต้องกินกับผมนะ
หอมอยู่ในปากเลยอ่ะ
นั่งเรือไปเลยไม่เป็นไร
ปัก อันนี้เป็นปลากระพงนะคะ ปลากระพงแล้วราดน้ำผึ้งทุกคนเดี๋ยวจะชิม
นะครับมด
นี่ ชาวแก๊งของเรา แม่บอกพาเป็นอะไรถ่ายไปกินไปเอาเหมือนพูดคนเดียว
พูดชิมไปบ่นไปบ้านพี่เนี่ยชอบมาก โดยเฉพาะคนนี้ ต้นตระกูล แซ่เซียว มาจากเมืองจีน
น่าจะหิวนะคะแป๊บเดียวเนี่ย
ใช่
ไม่เหลือแล้วครับผม อร่อยไหมพี่เบสพี่ออม
อร่อย
ใครผ่านมาอาบูดาบีอย่าลืมแวะมานะคะหักกระฟานค่ะ
ไม่รู้ หนักแล้วสั่ง
เบอร์เกอร์เนื้ออูฐที่จะต้องลองกินเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารสชาติจะเหมือนอะไร
จะอุ่นหรือจะอ้วก
อุ๊ยกาแฟคาเมลอะไรนะ
คาเมลซิโน่
อ่า
คาเมลซิโน่นะคะเป็นกาแฟผสมนมอูฐ
อ่า
เดี๋ยวเด็กเสียสละให้พี่ชิมก่อน
พี่ไม่กินกาแฟ
ก็ลองชิมดูนิดเดียวเขาให้ชิม
อะไรวะ
เป็นไงมั่ง
ก็กาแฟ
กินกาแฟเลยเหรอ
อืมมันคือกาแฟ อืมเป็นไงอื้อนี่คืออะไร
จืด
<laughs> เออจืดอีกอ่า
ไม่กาแฟ10 ล้อเหมือนบ้านเราเข้มเข้มอันนี้มันจืดมาก
อ่าจืดอ่าจืด
ค่ะแต่ว่าราคาแก้วละ65เดแฮม
ก็ประมาณสัก650อ่ะตีไป
แก้วละ650 บาทนะคะกาแฟอูฐแก้วนี้
อ่า
กินเข้าสังคมเฉยๆมาถึงอันนี้ของพี่มั่ง
อ่า อ่ะคนเลยไหมต้องคนไหม
คนเหรอ
ต้องคนไหม
มีทองคำอยู่ข้างบนด้วยนะคะคนรวยๆเดี๋ยวเด็กคนให้อุ้ยข้างล่างอาจจะเป็นกาแฟเหมือนกันนะ
มาพ่อมาชิม
สั่งอะไรใช่ไหม
ลองชิมดูก่อนชาเขียว
สั่ง กาแฟ
ไอเนี่ย
ทองเหรอ
สั่งมาปะ
อร่อยดี
ฮะ
สั่งมาเปล่า
เป็นยังไงบ้างรสชาติ
กินง่าย
อันนี้ที่บอกไอ้ชาเขียวไก่ทองใช่ไหมใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ อุ้ยชาเขียวอร่อย
อร่อยอร่อย
ชาเขียวอร่อยเลย
กินง่ายดี
ไหนลองตักทองมากินดิทองกินได้ปะ
ปิดกล้องเขา
Can I eat the go
ทำไมมันมาเยอะวะ
เขาบอกว่าทองกินได้นะคะ
เพราะสั่งเยอะไงมันก็เลยต้องมาให้เยอะ
วันนี้มัน
อ่ะแล้วไงต่อ
เมื่อกี้ตักไปกินไปแล้วนะคะ ทองคำกินได้
อ่า
อยู่แบบมหาราณีมากเลยอันนี้แก้วละ
3,000
650
650เหมือนกัน อร่อยอร่อยชาเขียวอร่อยสั่งได้นะคะทุกคน เอาไหมเราจะกินอันนี้เป็นอย่างสุดท้ายแล้วก็จะปิดคลิปจบคลิปดูไบอาบูดาบีของเรานะคะ
อาบูดิบีเฮ้
น้ำมันอาซาเดเฮ
อ๋อ
อาเดเฮไม่ใช่ค่ะ
เออชอบชอบชอบ
เราเนี่ยนะ สิ่งนี้เป็นเบอร์เกอร์เนื้ออูฐ ที่เราเพิ่งไปขี่มาวันก่อน
ตัวนั้นเปล่า
ตัวนั้นแหละ ตัวนั้นเลย
ไม่ใช่นะคะเป็นอูฐเขาทานกันที่นี่ด้วยนะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะลองให้พี่ชิมก่อน
เอาชิมเลย
แค่เหนือค่ะ
มันนิ่งนิ่งอ่ะ นี่ไง
มันแปลกๆเราอาจจะชิมไม่ชินอ่ะไม่คาวแต่มันเหมือนเนื้อหมู ใช่ไหมทำหน้าตาอร่อยอร่อยโชว์คุณผู้ชมนะ เนื้อมันอยู่ด้านนี้กัดไม่โดนเลย แล้วมัน
นุ่มดี
จมูกปิดท้อง
ปิดทองอ่ะ
นุ่มเนี่ย ขนมปังเนี่ย
กินเนื้ออูฐหน่อย
สุกแล้วใช่ไหม
อร่อยไหมสรุป
ไม่เอา
ก็โอเคกินได้
ไม่ชิน เหมือนเนื้อหมูนะคะเนื้ออูฐเหมือนเนื้อหมู
คล้ายหมู
เหมือนคล้ายๆหมูสับ
หมูสับ
หรอ
ใช่
วิวนะวิวหมูหมูสับอ่ะ
คล้ายๆหมูสับ อันนี้ก็แพงนะหนึ่งอันเนี่ยหนึ่งชิ้นก็คือ
หายแล้วคะ
1,200 บาทนะคะทุกคนก็
อ๋อ
เราจบคลิปแล้ว What I eat in Dubai นะคะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง Prawfar_kk ด้วยนะคะอยากเห็นพาทำคอนเทนต์อะไรที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ
นะ
<laughs> ยังไงเนี่ยเสี่ยไม่ช่วยเด็กทำมาหากินเลย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮ้ย รู้ปะเนี่ยนี่มาไกลนะดูไบกับบูดาบีนั่งเครื่องบินมาไกลนะทองเทิงติดปากหมดแล้ว
คนรวย
ช่วยกันกดไลค์ด้วยทำคลิปนี่ลงทุนหลายแสนนะคลิปเนี้ย
หลายแสนเลยเหรอ
ช่วยกันทำมาหากินนะทุกคน
โอเคไปให้ถึงแสนซับนะจ๊ะทุกคนไปละบ๊ายบาย ทำอะไร
ร่วมมือ
ร่วมมือไง
บ๊ายบาย
ไหนบ๊ายบายสิ <laughs>